สวัสดีครับ ผมชื่อต้นยาง และนี่คือโลกของผม มีทั้งต้นไม้ ลำธาร สัตว์ต่างๆ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีจะก้าวไกลแค่ไหน คนที่นี่ก็ไม่เคยละทิ้งสิ่งแวดล้อมเลย เฮ้ย กระจกเหรอ เฮ้ย อะไรเนี่ย นายจะไปไหนกลับมานี่ก่อน เฮ้ย นายเป็นใครอ่ะ ทำไมหน้าและเสียงเหมือนเราเลย แล้วเข้าไปอยู่ในกระจกได้ยังไง นี่นายฟังเรานะ เราเหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว อีกไม่นานกระจกบานนี้จะหายไป เราจะไม่สามารถติดต่อกับนายได้อีก นายว่ามาเลย เราเป็นคนที่อยู่โลกคู่ขนานกับนาย โลกของนายอีกไม่นานจะไม่เหมือนเดิม มนุษย์เราจะเห็นแก่ตัวมากขึ้น และทำลายโลกทีละนิด นายต้องช่วยคนบนโลกของนายให้ได้นะ เรื่องแบบนั้นไม่มีทางเกิดขึ้นกับโลกของเราหรอก อย่าโกหกเราเลย แล้วนายจะเสียใจ เราเตือนแล้วนะ กระจกเฮงซวย ทำไมนายเปิดน้ำทิ้งไว้อย่างนี้ล่ะ
เอ้า นายไม่รู้เหรอ ใครๆก็ทำกัน
แต่เราไม่เคยเห็นนายทำแบบนี้เลยนะ
เออ แค่นี้นะไม่หมดโลกหรอก
ถ้ามีคนแบบนายเปิดน้ำทิ้งไว้แบบนี้หลายล้านคนล่ะ นายคิดว่าจะเป็นยังไง
ว้าหงุดหงิดอะไรแต่เช้าเลยวะ
พรุ่งนี้เรียนอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้เรียนอังกฤษ
ไม่อยากเรียนเลยน่าเบื่อ
เฮ้ย เธอสองคน ทำไมทิ้งขยะไว้ตรงนี้เนี่ย
เอ้าใครๆก็ทำกันไม่แปลกหรอก
เราทิ้งแบบนี้เธอไม่สงสารคนที่มาเก็บบ้างเหรอ
เฮ้ยต้นยางอย่าเวอร์ได้ปะ
ซึ่งสาเหตุของการเกิดไฟป่าในพื้นที่อุทยานก็พบว่าเกิดจากคนนี่แหละค่ะ
เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ไงเนี่ย
เข้าไป เข้าป่า หาของป่าล่าสัตว์ และจุดที่เกิดไฟป่า
น้ำออกไปเนี่ยระดับเดียวเลยละค่ะ แล้วคนในพื้นที่บอกว่าน้ำป่าครั้งนี้มาเร็วแล้วก็มาแรง คนย้ายข้าวของแล้วก็สิ่งมีค่าบางส่วนขึ้นหนีน้ำไม่ทันจริง ดูความเสียหายกันหน่อยนะคะ เพราะว่าน้ำป่าที่ไหลลงมาค่ะ เป็นน้ำป่าลักษณะสีขุ่นแดง ขณะเดียวกันกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากนะคะ ทางการต้องประกาศเลยคนในพื้นที่อย่าฝ่ากระแสน้ำออกมา
หรือที่นายในกระจกนั้นเตือนเราจะเป็นจริงนะ
เพราะอาจจะสร้างอันตรายให้กับประชาชนที่ประสบภัยน้ำป่าหลาก
ไม่จริง เรื่องแบบนี้ไม่ใช่แน่ๆ นายอยู่ไหนกลับมาช่วยเราก่อน มันยังเร็วไป เรายังอยากช่วยเปลี่ยนผู้คนให้ได้มากกว่านี้ ไม่ ฝันไปแล้วเนี่ย จริงสิ โลกของเราจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงกัน แต่ถ้าหากเป็นเหมือนในฝันจริงๆ ถ้ามีแค่เราคอยเตือน และรักษาสิ่งแวดล้อมคนเดียวก็คงไม่ไหวแน่ๆเลย แต่ผู้คนบนโลกของผมไม่เคยมีใครใจร้ายกับสิ่งแวดล้อมเลย นี่แหละเหตุผลที่ผมมีความสุขกับโลกของผมมากๆ แม่รอด้วย มีใครอยู่ไหมครับ คุณ คนหาผมใช่ไหม ผมอยู่ในปี 2100 ตอนนี้โลกของผมเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลย ผมอยากจะเตือนบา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 คุณช่วยบา